ไม่ค่อยสบายนะคะ วันนี้ก็เลยมาหาเก็บบักเม่าเนาะ เก็บบักเม่าไปตำกินกัน นี่นะคะ แต่ยังไม่สุกเนาะ หมากเม่านะคะ เก็บไปตำกินเนาะ มัน จะได้สดชื่นมีแรง เก็บบักเม่าไปตำกินก่อนเด้อ ไม่เอาเยอะเนาะ เอาแค่พอดีตำ เพราะว่ามันยังไม่สุก นี่นะคะ ทำเป็นไวน์ โอ้ อันที่สุกแล้วมันจะมี เป็นเพี้ยเนาะ มันจะเป็นเพี้ยบ้าง โอ้ ย่อยย่ำยางอยู่นะคะ ข้างนี้ สวยมากเลยนะคะ เอาทำเป็นไวน์บักเม่าเนาะ โอ้ เป็นพุ่มเป็นพวง ดำปื้ดอยู่เนาะ นี่แหละจะเป็นบักเม่า ดกมากเลยนะคะ ลูกดก โห ไปเอาไปตำกินกัน ตำต่ำนะคะ ไม่ค่อยสูง สวยเนาะ หาเลือกเอาที่สวยๆมัน เพราะว่า บางทีมันก็จะมี มีแมลง มีเพี้ย นี่นะคะ เอาบักเม่าไปตำกินแก้หวัดก่อน โห เป็นพุ่มเป็นพวง สวยมากเลยนะคะ แต่ยังไม่สุกดีเนาะ วันนี้แหละเหมาะสำหรับการ โอ้ อันนี้ เราก็เก็บเอาไปกินไปตำกันนะคะ บักเม่าจะทำไวน์เนาะ ทำไวน์บักเม่านี่ โห ดีมากเลยนะคะ ต้นต่ำๆนะคะ มองเข้าไปแล้วก็เต็มเลย เราก็จะเก็บไป เอาแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ เพราะว่าเอาไปตำเนาะ จะไม่ได้กินเยอะนะคะ อยากกินเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ ที่ต้น ตอนนี้นะคะ ดกมากเลย แต่ว่าไม่สุกเนาะ ยังไม่สุกนะคะ สวยมากเลยนะคะ ทำเป็นไวน์บักเม่า เดี๋ยวจะไปหาถุงก่อน หาถุงมาใส่ก่อนเนาะ ก็จะเอามาเยอะ อ้า มี มีมดแดงด้วยนะคะ มดแดงก็เกาะ โอ้โห ถ้าเสือมาเห็นนี่เนาะ จะทำตาโตนะคะ ดู นี่แหละ คือหมักเม่าบ้านเรา แต่ยังไม่สุกดีเนาะ ยังไม่สุกดี ฝั่งทางนี้ก็เยอะมากเลย อันสุกๆมันก็มีนะคะ สุกๆก็มีเอาดำๆแบบนี้แหละไปตำ เดี๋ยวเราหาเอาที่ มันดำๆมันจะได้หวานบ้าง แดงไปทั่วต้นเลยนะคะ ไม่สูงเท่าไหร่นะคะต้นก็ไม่สูงเท่าไหร่ เก็บกินกันมา ไม่สบายก็กินแบบนี้แหละเนาะ มันชุ่มชื่นชุ่มปากชุ่มคอ เอาไปตำไม่ต้องทำเผ็ดเนาะไม่ต้องทำเผ็ดนะคะนี่แหละบักเม่าบ้านเรา อ่ะเก็บเก็บเก็บก่อน เก็บก่อน จะได้เอาไปกินกัน สวยงามต้นก็ไม่ค่อยสูงเนาะ หน่อไม้นะคะหน่อไม้ก็มีปลูกไว้นี่แหละ ปลูกเอาไปกินกันเก็บกินกัน บ้านของเรา มีอะไรบ้างอันนี้จะเป็นต้นชมพู่นะคะ ต้นชมพู่ก็มี แต่ ฤดูฝนนี้ออกหมากแล้วมันกินไม่ได้เนาะมันจะเป็น หนอนเจาะ หนอนเจาะบ่อยๆก็จะมีกล้วยบ้างอ๋ออันนี้ยังไม่ออกลูกนะคะเพราะว่ามัน หมดฤดูกาลแล้ว กล้วยก็มี อะไรก็มีนะคะเราปลูกไว้ ต้นกล้วยก็จะออก มันเป็นมีเชื้อโรคเนาะ มันมีเชื้อโรคบ้างบางทีก็ขึ้นโคน ก็มันใหญ่แล้ว ก็นี่จะเป็นมะนาว มะนาวทำไมใบเยอะแท้ พริกนะคะพริกก็มี ปลูกพริกปลูกมะเขือไว้กินเอง ต้นคอนแคนนะคะต้นคอนแคนก็มี โอ้เยอะเนาะ มีทั้งพริกทั้งอะไร พา เอฟ ซี มาชม ปลูกพริกปลูกมะเขือไว้กิน ทำเป็นขนานเนาะตอนนั้นมันจะเป็นแปลงนะ พริกขี้หนูสวนบ้านเรานี่แหละ ปลูกเข้าไปเนาะปลูกกล้วยปลูก หลายสิ่งหลายอย่าง มะเขือก็มีนะคะนี่มะเขือก็พอได้ออมใส่ โหใบมะนาวนี่ทำไม มีหนามคมมากเลย เพราะว่าใบใหญ่ใหญ่สุดนะคะเป็นมะนาวชนิด มะนาวแป้นเนาะแต่ว่ามันดินอุดมสมบูรณ์นะคะ ดินอุดมสมบูรณ์มันก็เลยใหญ่ อันนี้ก็เหมือนกันต้น ตอนที่ออกลูกนะคะก็จะดกมากเลย แต่ช่วงนี้นะคะมันมีหนอนเจาะเนาะมันก็เลยไม่เป็นนะคะมันหมดหน้ามันแล้ว นี่ชมพู่นะคะสีชมพู ชมพู่สีชมพู จากเรามานาข้าวนี่แหละ มาชมบรรยากาศแล้วก็มาเก็บ เก็บนี่ไปกินนะคะ ลูก ต้นนี้แหละหมากเม่านะคะแต่ข้างล่างมันจะดกกว่าข้างบนมันจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่ โอ้ไม่ดกก็เป็นพุ่มเป็นพวงเหมือนกันนะคะ ไปเดี๋ยวเราเดิน เราไปดูต้นโน้นนะคะต้นโน้นก็มีนะคะ ไม่ใช่มีแค่ต้นนี้นะคะ ดอกไม้ป่า มันสำปะหลังก็โห สูงสูง มันสำปะหลังบ้านเราก็สูงนะคะเพราะว่าดินดี ของอยู่ของกิน ไม่มีหญ้าเลยนะมองเข้าไปนี่เตียนหมดเลยมันสำปะหลังสูง พันนี้จะเป็น เจ็ดสองนะคะพันเจ็ดสอง ไม่มีหญ้าเลยนะคะมองเข้าไปโอ้ ทำดีมากเลย หญ้าไม่มีสักเส้นแต่มันสูงพอไว้ทำพันธุ์ ไว้ทำพันธุ์ นี่นะคะ โห แล้วก็ปลูกหน่อไม้ หน่อไม้ก็เยอะ สูงแล้วก็มีฝั่งนี้จะมีผักหวาน ผักหวานก็ทำล้อมรอบแบบนี้นะคะ เวลาเราขึ้นไปเก็บมันก็จะได้สบายเนาะ ปลูกไว้ใกล้บ้านนี่แหละบ้านของใครก็มีสองสามต้นก็พออยู่พอกิน ต้นสูงมากเลยนะคะต้นนี้ มีสองสามต้นเนาะนี่นี่ก็ผักหวานนะคะ เขาก็จะทำเป็น รั้วขึ้นไปนี่แหละเราจะได้ขึ้นเก็บได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ